แซงโรนัลโด้ เมสซี่ขึ้นแท่นแข้งยิงมากสุด ห้า ลีกใหญ่ยุโรป ลิโอเนล เมสซี่ยอดกองหน้าชาวอาร์เจนตินของปารีสแซงแชร์กแมงกลายเป็นผู้เล่นที่ทำประตูรวมมากสุดตลอดกาลใน ห้า ลีกใหญ่ยุโรป นับเฉพาะลีกสูงสุดอังกฤษ สเปน อิตาลี เยอรมนีและฝรั่งเศส ที่จำนวน สี่ร้อยเก้าสิบหก ประตูหลังจากที่ล่าสุดกดหนึ่งลูกในเกมลีกเอิงฝรั่งเศส ที่ เป แอส เช บุกเสมอสตราร์ก หนึ่งหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ประตูจากเกมนี้ทำให้เมสซี่แซงคริสเตียโน โรนัลโดซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกส ซึ่งปัจจุบันค้าแข้งในลีกซาอุดีอาระเบียกับอัลนัสเซอร์ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งแต่เพียงผู้เดียวสำหรับผู้เล่นที่ทำประตูมากสุดตลอดกาลใน ห้า ลีกใหญ่ยุโรป โดย สี่ร้อยเก้าสิบหก ประตูของกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาวัย สามสิบห้า ปีแบ่งเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ประตูในเวทีลาลิกาสเปน สมัยเล่นให้บาร์เซโลนาและ ยี่สิบสอง ประตูกับ เป แอส เช ในศึกลีกเอิง ขณะที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ประตูของโรนัลโดแบ่งเป็น หนึ่งร้อยสาม ประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามร้อยสิบเอ็ด ประตูในลาลิกาสเปนกับเรอัลมาดริด และ แปดสิบเอ็ด ประตูในกันโชเซเรียอาอิตาลีกับยูเวนตุส นอกจากนี้ผลเสมอกับสตราร์กทำให้ เป แอส เช ของเมสซี่การันตีคว้าแชมป์ลีกเอิงประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เรียบร้อยถึงแม้เหลือโปรแกรมลงแข่งอีกหนึ่งนัดก็ตาม เนื่องจากตอนนี้มีคะแนนนำรองทีมอันดับสอง สี่แต้ม ซึ่งขาดลอยเรียบร้อย ข่าวต่อมา กันติเย่ชี้คนอื่นคาดหวังเมสซี่เกินไป คริสโตฟ กันติเย่เทรนเนอร์เปอร์สเชมองว่าปัญหาที่เล่นงานลีโอเนล เมสซี่ในช่วงที่ผ่านมา เพราะคนอื่นๆ คาดหวังจากนักเตะรายนี้มากเกินไป เมสซี่ย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงแชร์กแมงเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แม้ว่าผลงานในซีซั่นแรกดีอย่างที่ถูกคาดหวังและโดนวิจารณ์อย่างมาก แต่ในซีซั่นนี้ทำได้ดีสอยตาข่าย ยี่สิบ ประตูกับ ยี่สิบ แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบเก้า เกม กระนั้นเสียงวิจารณ์ยังคงมีออกมาต่อเนื่อง โดยเฉพาะแฟนบอล เป แอส เช ที่หาจังหวะเล่นงานเมสซี่ในตอนที่กองหน้าวัย สามสิบห้า ปีทำผลงานไม่ได้ดั่งใจ กรณีดังกล่าวกันติเย่มองว่าไม่ใช่ปัญหาของเมสซี่แต่อย่างใด เพราะซีซั่นนี้มีผลงานที่ดีอย่างมาก กระนั้นเสียงวิจารณ์ที่ยังคงมีออกมาเป็นเพราะความคาดหวังที่มากเกินไปของคนภายนอก เลโอฝึกซ้อมอย่างไรที่ตลอดซีซั่นนี้เลโอคือฟุตบอลมันคือเรื่องจริง ผมเห็นมันมาตลอดผ่านการซ้อมในทุกๆวัน พวกเรายังได้เห็นจากการแข่งขันปีนี้เขามีสถิติที่ยอดเยี่ยมมันมาก พอด้วยซ้ำไปมากกว่าฤดูกาลที่ผ่านมา ผมคิดว่าเลโอมีฤดูกาลที่ดีกับ เป แอส เช อย่างมาก แต่คนอื่นๆยังคาดหวังจากเขามากกว่านั้น ข่าวต่อมา เอ็มบัปเป้ยันลุยต่อให้ปารีสซีซั่นหน้า คิลิยัน เอ็มบัปเป้แนวรุกพระกาฬของปารีสแซงแชกแมงยืนยันว่ามีความสุขดีและจะค้าแข้งกับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าแน่นอน เอ็มบัปเป้เคยเกือบย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในซัมเมอร์ที่แล้ว แต่สุดท้ายเลือกต่อสัญญากับ เป แอส เช ออกไปทว่าก็ยังคงมีข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับซัมเมอร์ที่กำลังมาถึง ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสเพิ่งพาทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงได้อีกสมัย และได้ออกมายืนยันถึงอนาคตค้าแข้งของตัวเองว่าจะอยู่กับทีมต่อไปแน่นอน ไม่มีข่าวลือเพิ่มเติมเกี่ยวกับอนาคตของผมใช่ไหม ผมมีความสุขมากๆกับที่นี่ที่ เป แอส เช และตัวเลือกของผมก็เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ ผมจะอยู่ที่นี่ที่ เป แอส เช ต่อไปในฤดูกาลหน้า เอ็มบัปเป้ที่มีสัญญาล่าสุดกับทีมจนถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า กล่าว